ดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy 4 ในมือถือกันนะครับผม นะ ก็ช่วงนี้มันว่างไปนิดนึงก็เลยจะมาเล่นนะผมขอปิดเสียงนะ เพราะว่าผมหลอนนิดนึงนะกับความหลอน นะครับ สามารถ double tap run double กด2ครั้งเพื่อเดินไปที่ประตูแล้วก็ ออกจากประตูกดตรงนี้โอเคเข้าใจแล้ว เปิดไฟกดตรงนี้ปิดประตูกดตรงนี้ โอเคขอบคุณมาก นะครับเกมนี้ผม คืนแรกไม่ต้องกลัวแต่ผมกลัวที่จะ มีตัวอะไรอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละ นะครับผม นะก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยติดตามกัน นะ คืนแรกไม่น่าจะมีอะไรนะผมก็จะอัดจบตอนที่คืนแรกผ่านไปนะครับ ก็ สำหรับ 5 อันดับฮีโร่ที่ผมชอบก็ นะ <laughs> เล่นหนุกหนุกดิ โอเคมีตัวอะไรไหมไม่มี นะครับผมก็ตี 1แล้วนะ หมายถึงในเกมนะ สำหรับเกมนี้ตอนแรกก็จะมีหุ่นโง่ๆตัวหนึ่ง อยู่ตรงนี้หุ่นโง่ๆตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ กับพัดลมสีเบะนะพัดลมสีเบะ นะมันจะมาตุยตูดเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันอาจจะมาเย้ก็ นะผมแล้วก็มีตุ๊กตาโง่ๆตัวสีเขียวๆอยู่นะ หาเรื่องคุยไปงั้นแหละ ไฟฉายแบบนี้ถ้ามีในโลกจริงนะ ไฟฉายอะไรวะ ส่องเบาจัง ไม่มีฐานด้วยฐานไม่มันหมด ก็มีในโลกนะฐานไม่มันหมดนี่ ก็จะมีกรอบรูปพี่หมีเฟดดี้หรือพี่ตายเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้ นะเป็นรูปที่โง่มากครับ ก็มีรถโง่ๆคันหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ครับผม ก็ เฮ้ย ถามหน่อยสิว่าทำไมพวกนี้มันไม่มากันเลยเนี่ย เดี๋ยวพอมามันก็มาเยอะอีก งับก็จะมีกรอบรูปโง่ๆอันหนึ่งนะครับผม กับลิ้นชักที่ มีเสื้อผ้าเต็มไปหมดนะครับผม เกมนี้เป็นเกมอะไรนะ ที่ถือว่าสนุกมาก ผมก็เพิ่งอัดเกมเมื่อหลายคนเขาอัดไปแล้วอี นะ ก็ ต้องเก็บเงินโอ้ยมาจริงด้วยโอ้ยไม่น่าพูดเลย นะ ต้องระเวงไปก่อนนะ ต่อไปจะอธิบายตัวละครในมาเวลยังไงก็ได้ แบบตัวละครที่โรคจิตที่สุดในมาเวล ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมจะมาเขียนทำแบบนั้นเนี่ยน่าจะดี นะ แล้วก็จะมี พี่หมีเฟดดี้น่ารักน่ารักแงะอยู่หน้าข้างหลัง นะผม นะน่ารักลุง นะผม นะรู้สึกตอนนี้เราเหมือนกับแบทแมนเลย ไม่รู้เขาอะไรนะ อ๋อเรารู้แล้วเราเหมือนแบทแมนเพราะอะไร เรานี่มั้ง เงื้อ วันดีเงื้อ เงื้อมาแต่ไกล มาแต่ไกลเลย นะครับ Five Nights at Freddy's เป็นเกมที่ตลกนะครับ ถ้าเอาง่ายๆนะเป็นเกมที่ตลก นะตลกปะ ช่างมันเถอะมัน นะผม เล่นไป4 นาทีแล้วเนี่ยจะ6 โมงอยู่ เงื้อโอ้เงื้อจริงด้วย นะถ้าผมพูดว่าเงื้อมันจะมาอยู่ข้างหลัง ผมเชื่ออย่างนั้น เงื้อ ไม่มาเลย ไหนไหนไหนฮัลโหลพี่ตายครับ พี่ตายครับพี่ตายครับอยู่ไหนครับ พี่ตายครับผมอยากเจอพี่วงเล็บประชด ผมแค่เล่นมุกเฉยๆครับพี่ตาย นะครับผม จะ6 โมงแล้ว ถ้า6 โมงแล้วจะมี อ๋อ ลืมสังเกตไป มันมีรถโง่แบบเป็นโทรศัพท์ด้วยนะ รถโง่ๆครับที่มีโทรศัพท์อยู่นะ เป็นรถอะไรที่โคตรเกรียนเลยครับ เงอะรถโง่ๆอันหนึ่งที่มีโทรศัพท์ มันเป็นรถนี้ตำนานนะครับสามารถ โทรไปคุยไปก็ได้นะเดี๋ยวตำรวจจับเสียครับ คุยแล้วขับอะนะมันมีป้ายอยู่ห้ามคุยแล้วขับ6 โมงยังตกใจหมดเลยเมื่อกี้6 โมง อันนี้ไม่ใช่แบบ demo นะครับผมในโทรศัพท์ หลายๆคนอาจจะเล่นแบบ demo กันแต่ผมไม่ได้เล่นแบบ demo นะ ผมเล่นแบบโอ้7-6 โมงแล้วเอาละครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับผม